สวัสดีครับ พบกับ วิดีโอที่สองนะครับในเรื่องของการ การดูด นะเพราะว่าวิดีโอแรก ยังเพิ่งถอดถึงในเรื่องของ อชุด ชุดบนแต่ลูกสูบยังออกเนื่องด้วยน้ำมันเครื่องหมดติดนานติดยาวติดแน่นนะครับก็เลยจะเป็นต้องต้องใช้ตัวดูดนะครับเพราะว่า เราต้องทำการดูดออก นะครับเราต้องทำการดูดออกโดยใช้เครื่องมือ นะครับทำการดูด นะครับก็จะ ต่อในวิดีโอที่สอง นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือแต่แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันกับผมนะครับเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะใช้ตัวดูดแบบที่มันเป็น เป็นเครื่องมือพิเศษ อ่าแบบที่ตรงรุ่นตรงอะไรมาแต่ของผมก็คือใช้น็อตต่อด้ามยาว ใช้ต่อด้ามยาวนะครับเป็นตัว เป็นตัวทำนะครับซึ่งดัดแปลงเอง นะครับใช้งานเองก็เลยจำเป็นจะต้องในเรื่องของเครื่องมือพิเศษหลักการในเรื่องของการทำเครื่องมือพิเศษอาจจะเหมือนกัน แต่ตัวเครื่องมืออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการ จัดหาและก็เทคนิคการทำเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการเมื่อมันเจอปัญหามันออกยากนะครับก็จำเป็นจะต้องมาทำแบบนี้ก็ก็ต้องทำนะครับอ่ะเครื่อง โดยการดูดนะฮะออกยากนิดนึง นะฮะไม่ยากนิดนึงแหละเพราะว่าน่าจะยากเลย นะครับโดยต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือดูดออกนะครับ ถ้าออกมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับชุดชุด ของ ก้านสูบนะครับจะเกิดการการสึกหรอการเสียดสีการเสียหายมากแค่ไหนนะครับเราต้องมาดูอีก นะครับ นะครับก็ ใช้เครื่องมือนี้นะครับดัดแปลงดัดแปลงเองนะครับ ก็ไม่มีส่วนอะไรมากมายดัดแปลง นะครับเพื่อดัดแปลงมาเพื่อทำในการถอด ถอดลูกสูบออกมานะครับก็จะต้องใช้ขั้นตอน นะครับไม่เกิดการเสียหายเท่าไหร่ นะครับชุด ก้าน นะครับยังใช้งานได้ นะครับการหมุนการอะไรนะครับทุกอย่างยังยังปกติ นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องทำเฉพาะชุดบน นะครับกับ นะ โอเค ใช้งานอ่ะเรามาดูชุดลูกสูบนะครับ เรามาดูชุดลูกสูบ นะครับชุดลูกสูบชุดนี้ นะ ชุดลูกสูบว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับก็ รู้สึกว่าถ้าน้ำมันเครื่องหมดนะครับจะไปหมดนะครับตั้งแต่ ลูกสูบเกิดการเสียดสีเสียหายเป็นร่องสึก นะครับรอยอะไรต่างๆนะครับแหวนปิดตายนะครับใช้งานไม่ได้จนกระทั่งก้านสูบติดกับตัวสลักลูกสูบ นะครับก็จำเป็นจะต้อง ต้องทำใหม่แล้วก็ต้องทำความสะอาดชุดอะไรต่างๆทั้งหมด นะครับอ่า ชุดบน ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับชุดบนถอดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูชุด ต่อไป นะครับซึ่งมันเกิด เสียงดัง ชุดลูกสูบแน่นอนคือต้องเปลี่ยน นะครับก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับเกิดการเสียงดังตอนขับตอนขี่นะครับ อ่า ก็คือตรง ชุดเฟืองท้ายชุดนี้นะครับ หลายๆคนก็จะบอกว่า ชุด น้ำมัน นะครับของ automatic จะมีอยู่ชุดน้ำมันเดียวก็คือชุดน้ำมันเครื่อง นะก็จะมีชุดน้ำมันเครื่อง นะก็จะบอกว่ามีแต่น้ำมันเครื่องแต่ นะขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับกับหลายท่านที่กำลังขับขี่รถ scoopy อยู่นะครับอาจจะไม่ได้เคยไปดู นะครับอาจจะไม่เคยเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับมันจะมีน้ำมันอยู่สองตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องที่ที่ใช้ในการหล่อลื่นนะครับชุดภายในนะครับเครื่องยนต์ นะชุดภายในเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อเหวี่ยงในเรื่องของลูกสูบแหวนอะไรต่างๆนะครับช่วงนั้นคือในเรื่องของระบบหล่อลื่นนะที่ใช้ภายในก็คือตัวน้ำมันเครื่องจะต้องเปลี่ยนตามระยะเวลาตามค่าที่กำหนดนะครับตามกิโลนะครับของจักรยานยนต์ นะครับก็ชุดนี้คือชุดน้ำมันเครื่องนะอีกอีกชุดต่อไปนะครับคือชุดน้ำมันเฟืองท้ายนะครับหลายๆท่านก็คงจะ ไม่ ไม่รู้ นะครับหลายๆพูดง่ายๆคือไม่รู้ว่ามันมีน้ำมันตัวนี้ขึ้นมานะครับการบำรุงรักษาก็เลย ขาดตกบกพร่องไป นะครับเสียงดังเกิดขึ้นอะไรยังไงก็ก็ค่อยค่อยมาว่าอ๋อมันมีน้ำมันชุดเฟืองท้ายอยู่นะฮะชุดเฟืองท้ายอยู่ตรงไหนนะครับชุดเฟืองท้ายของรถจักรยานยนต์นะครับอาจจะอยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้คือชุดเฟืองท้าย นะครับ ที่เขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือมันมีน้ำมันเฟืองผมก็เลยบอกเฟืองท้ายเลยหาน้ำมันเฟืองที่ด้านหลังนะครับตัวถ่ายตัวเติมก็จะเป็น น็อตเบอร์สิบสองนะครับมีด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับเวลาถ่ายก็ถ่ายน็อตด้านบนออกนะครับแล้วก็ถ่ายน็อตด้านล่างออกนะครับจนน้ำมันหมด หมดเสร็จนะครับมันจะเป็นหลอดนะครับตัวนี้หลอดหลอดไม่มาก นะครับเท่าปริมาณ ไม่ไม่ไม่มากนะครับ นะครับก็ ถอดถอดออกจนน้ำมันเครื่องออกหมด นะครับจนน้ำมันเฟืองน้ำมันเฟืองนะครับออกหมดออกหมดแล้วเราก็ปิดน็อตเบอร์สองด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูมาดูใกล้ๆ อ่าขออนุญาตจับกล้องนะครับมาดูใกล้ๆ อ่าชุดนี้ ชุดนี้นะครับชุด เฟือง นะเฟืองนะครับเป็นเฟือง ที่มันเป็นอยู่ข้างในก็จะมีฟันเฟืองต่างๆนะครับที่มันเกิดการทดรอบมาแล้วก็ มาขับที่ตัวตัวชุดล้อนะครับก็จะมีน้ำมันชุดนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามระยะเวลาเหมือนกัน น้ำมันเครื่องต่างๆก็จะน้ำมันนะครับประเภทของน้ำมันก็จะมีการ ความเหนืด อะไรต่างๆไปตามกาลเวลาการอายุการใช้งานของมันมันไม่ใช่ว่าจะไม่เปลี่ยนเลยไม่ใช่นะครับก็มาคลายน็อตสองตัวนี้ออกเป็นน็อตเบอร์สองนะครับคลายคลายออกคลายตัวบนออกนะครับก็ปิด ก็คลายออกเหมือนกัน ปล่อยตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยนะครับปล่อยออกหมดเอาถาดมานะครับมาลองไว้แล้วก็ปล่อยออกหมดปล่อยหมดแล้วก็ทำการปิดชุดนี้เข้า ปิดชุดนี้เข้าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการเติมตรงช่วงนี้นะครับจะเป็น ปากแหลมๆนะครับเป็นกลวยปากแหลมๆแล้วก็ เติมเข้าไปจนหมดหมดหลอดนะครับมันจะเป็นหลอด นะครับเป็นเป็นขวด นะครับก็จะเป็นหลอดหมดแล้วเราก็ทำการปิด นะครับตัวนี้ชุดน้ำมันเฟือง นะครับชุดน้ำมันเฟือง อ่าพูดง่ายๆคือเอา ชุดเฟืองท้ายนั่นแหละนะครับอ่าเวลาไปหาช่างเวลาไปบอกช่างก็ อ่า ก็มันจะมีน้ำมันเครื่องตัวนี้มานะครับกรุณาอ่าก็ให้ช่างดูให้ด้วย นะครับก็จะบอกว่าไม่มีไม่มีมันไม่ใช่นะครับมันมันจะมีมาอยู่ นะครับสำหรับ ชุดนี้ก็ จะทำการเปิดชุดนี้ออก นะครับโดย น็อตเบอร์แปดด้านล่าง นะครับจะทำการเปิดออกหมด ส่วนของลูกสูบออกเรียบร้อยแล้ว นะครับส่วนของลูกสูบออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดู ชุดนี้ดู นะครับ ส่วนมากเป็นน็อตเบอร์แปดทั้งหมดนะครับที่ควบคุม เป็นน็อตเบอร์แปดทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า มันเป็นยังไง ข้อควรระวังก็คือน็อตต้องใส่ให้ถูกนะครับถ้าใส่ไม่ถูก นะครับถ้าใส่ไม่ถูกก็ มันยาวเกินไปนะครับมันก็จะให้เกิดการเสียหายต่อ ชุด นี้ได้นะครับ แน่นๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้วิดีโอที่ทำขึ้นมานะครับ ไม่ได้อวดอะไรมากมายนะครับแต่เป็นการ ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับหลายๆคนที่ ไม่ได้รู้ในเรื่องของตัว ตัวรถ นะครับกับการใช้งานนะครับมีแต่ใช้อย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นจะต้อง มี เรื่องนี้เกิดขึ้น นะครับกับเป็นวิดีโอที่ทำให้ดูแล้วก็บอกขั้นตอนนะครับการใช้งาน ของรถจักรยานยนต์ นะครับ อ่า น็อตนะครับถ้าอยากรู้ว่าถ้าอยากรู้นะครับว่ามันเป็นน็อตตัวไหน นะครับมันมันมีตัวยาวอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็จะตรงจุดนี้นะตัวยาว ตัวยาวมีตัวเดียวที่ยาวหลังจากนั้นก็ดูนะครับเวลาเสียบน็อตเข้าไปนะครับ อ่า อ่าเวลาเสียบน็อตเข้าไปเอามาดูใกล้ๆนะครับ เวลาเสียบน็อตเข้าไป นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นน็อตของมัน มันจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับเหลือประมาณนี้นะครับ อ่า แสดงว่าเป็นน็อตของมันถูกแล้วนะครับเวลาใส่น็อตนะครับไม่ใช่ว่ามันเหลือยาวขนาดนี้อ่า มันก็ไม่ใช่นะครับมันยาวเกินไปนะครับเวลาดูก็ก็ดูด้วยนะครับสำหรับท่านที่ที่ยังไม่รู้ นะครับในเรื่องของ ถอดแยกออกมาแล้วมาเจอน็อตเยอะๆนะครับมันจะเลือกใส่ยังไงให้มันถูกนะครับก็จะเหลือประมาณเดียวกันทั้งหมดครับ อ่าดึงดึงออกมาแล้วก็ ดันเข้าไปครับก็จะเหลือประมาณเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือถูกแล้วสำหรับน็อตของ ของมันนะครับอ่าตัวนี้ก็ ตัวยาวก็เหมือนกันครับตัวยาวก็ความยาวเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันยาวแบบนี้ อ่ามันก็คงไม่ใช่ นะครับก็คงไม่ใช่อ่าแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะใส่เข้าไปมันสั้น ปุ๊บอ่าก็จะขันไม่ได้ อ่า วิธีดูหัวน็อตก็คือ ดูครับมันจะเหลืออยู่ประมาณนี้ นะครับไม่ถึงนิ้วนะครับ อ่าเหลืออยู่ประมาณนี้ก็แสดงว่าเป็นน็อตของมันตัวนี้นะฮะก็ก็ฝากไว้นะครับในเรื่องของการดู อ่าการดู หัวน็อตต่างๆนะครับก็จะทำการถอด นะครับ ก็ขออนุญาตบางๆนิดนึงนะครับเนื่องด้วยจำกัดพื้นที่ ในการถอดประกอบ นะครับเป็นวิดีโอ ทางเลือกหลายท่านก็ คงจะ ทำเองนะครับตรวจสอบเอง นะ ก็ใช้รถจักรยานยนต์ก็มันมันตรวจสอบ กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องนะครับมันจะติดอยู่ด้านข้างนะครับจะเป็นเกจวัดแบบนี้ นะครับเป็นเกจวัดแบบนี้อยู่ด้านข้าง นะครับสิ่งที่น้ำมันจะต้องดูคือเห็นปลายนี้ไหม นะครับเสียบลงไปด้านข้างมันจะติดอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ ด้านข้างตัวนี้ นะครับเสียบลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา น้ำมันจะต้องอยู่ปริมาณ นะครับไม่ เลยขีดนี้นะครับจะต้องอยู่ปริมาณจากตัวนี้มีเส้นบอกอยู่นะครับ ต้องมันมีบนกับล่าง นะฮะมีมีมีบนกับล่างก็ก็ให้เลือก นะครับให้อยู่ปริมาณไม่เกินบนแต่ก็ไม่ต่ำ กว่าบนมากเกินไป นะตัวนี้คือการดูน้ำมันเครื่องนะหรือว่าดำมากเกินไปก็ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยน นะครับบางคนก็หนึ่งเดือนเปลี่ยนครั้ง บางคนสองเดือนเปลี่ยนครั้งแล้วแต่แล้วแต่ตัวนี้ขึ้นอยู่กับกับ เจ้าของรถ นะครับขึ้นอยู่กับเจ้าของรถนะครับว่าว่าจะยังไง นะก็ก็จะประมาณนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวก็จะถอดตัวนี้ให้ดู ขออยากนิดนึง หาอะไรมาดันออก มันอ่าออกมาแล้ว นะครับตัวนี้ฝุ่นเยอะเลยนะเวลาดึงก็ตัวนี้มันขาดหมดแล้วก็จะเป็นต้องเปลี่ยน นะครับชุดนี้ นะทำความสะอาดชุดลูกปืนตัวนี้นะถ้ามันดังก็จะถ้ามัน ลูกปืน ถ้าลูกปืนแตกก็จะดังแต่ชุดนี้นะครับถ้าไม่ทำการหล่อลื่นก็ตัวนี้จะไม่เวลากดแล้วมันจะไม่ดีดนะครับก็ฝากไว้ นะครับ ต่อมาที่ผมบอกว่าชุดฟันเฟืองมันอยู่ตรงไหนก็ ชุดควบคุมตัวนี้ฟันเฟืองทดมาตัวนี้นะก็มันอยู่ชุดด้านหลัง นะครับก็ฝากไว้นะสำหรับหลายๆท่านสายพานตัวนี้ก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งาน นะครับก็ฝากไว้สำหรับเป็นทางเลือกนะครับกับครูวิยุทธ์ นะครับที่ ทำสื่อ ไว้เป็นสื่อจริงในเรื่องของการถอดประกอบ นะครับเดี๋ยวในเรื่องของการถอดประกอบก็จะมาให้ ทุกท่านนะครับติดตาม นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหลังจากประกอบทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนประกอบผมจะทำเป็นขั้นตอนให้ นะครับว่ายังไงจุดควรดูดูตรงจุดไหนบ้างก็ฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ